โปรแรงแซงมอเตอร์เอ็กโป
กับ Ford Executive Car Deals
โปรโมชั่นแรงดุดันไม่เกรงใจใคร
กระบะแคปยกสูง XL พัดส่วนลดสูงสุด 200,000 บาท
กระบะ4ประตูยกสูงรุ่น XLT รับส่วนลดสูงสุด 170,000 บาท
กระบะ 4 ประตูยกสูงรุ่นสปอร์ต รับส่วนลดมูลค่าสูงสุด 130,000 บาท
Ranger Wildtrak Bi-Turbo ทุกรุ่นรับส่วนลด 170,000 บาท
เอเวอเรสต์ไทเทเนียมพัทรับส่วนลดสูงสุดถึง 200,000 บาท
พิเศษทดลองขับที่ Ford New Era Sales รามอินทรากม. 7
ลุ้นรับทองคำมูลค่า 1 บาท
สนใจรถ Ford ทุกรุ่นติดต่อนิดา 098-258-8086
ผมป๊อบ 088-992-5963
พบกันที่
Ford New Era Sales รามอินทรากม.
รามอินทรากม.
7
7